ถ้าไปกินข้าวกับเพื่อนในร้านที่ไม่มีเมนูมังสวิรัติจะทำยังไงคะ
โอ้เอาจริงไม่ยากนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆร้านนะต่อให้ในเมนูเขาไม่มีคำว่าอาหารมังสวิรัติอาหารเจหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราคุยกับพนักงาน เราคุยกับแม่ครัวหรืออะไรแบบนี้ลองคุยกันดู เขาสามารถทำได้แต่ว่าเราไม่กินอะไรเราต้องย้ำให้เขาชัดเจน เช่น อย่างผมก็จะบอกว่าเมนูของผมอ่ะพี่ไม่มีเมนูมังใช่ไหมแต่พี่ผัดผักบุ้งให้ผมหน่อยก็ได้ หรือไข่เจียวให้ผมก็ได้ แต่ไม่ใส่น้ำปลานะ ไม่เอาน้ำมันหอยนะ ไม่เอาหอมกระเทียมทุกชนิดนะ หัวหอมต้นหอมไม่เอาเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็ย้ำเข้าไป อันเนี้ยเบื้องต้นก็พอได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางร้านจริงๆนะ สมมติเพื่อนไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรแบบเนี้ย มันทำไม่ได้อะข้างๆมีเซเว่นไหมครับถ้าข้างๆมีเซเว่นเราก็ไปใช้ชีวิตในเซเว่นก็ได้แล้วเอามานั่งกินกับเพื่อนที่โต๊ะก็ได้นะครับ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ